ไม่มีหรอกคนที่อยู่ข้างเคียง มีแต่เหนียงที่อยู่ข้างคอ เฮ้ เอาเลยครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Find the Marker อีกแล้วนะครับผมนะสำหรับ part นี้ครับคุณผู้ชมฮะเราจะมาตามหา marker ใหม่ที่ถูกอัปเดตเพิ่มเข้ามานะครับผมมีมาทั้งหมดสองด้ามด้วยกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำการสุ่มคอมเมนต์คุณผู้ชมหา marker ตามคอมเมนต์คุณผู้ชมที่ขอกันเข้ามาด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยครับผมเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามี marker อะไรบ้างที่ถูกอัปเดตเพิ่มเข้ามานะครับมีมาทั้งหมดสองด้ามนะครับคุณผู้ชมฮะสำหรับ marker ระดับปานกลางนะครับเป็น Sandstorm Marker นะครับผมและอีกด้ามหนึ่งครับเป็นระดับอะไรเอ่ยระดับโคตรยาก Fun Marker ครับคุณผู้ชมฮะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มหากันเลยก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมตามผมมาเลยครับให้ทุกคนมาที่โซนแคนดี้แลนด์นะครับผมจากนั้นครับมาบริเวณตรงนี้นะครับคุณผู้ชมฮะตรงนี้นะโอเคทีนี้แหละโดดมาตรงนี้เปิด shift lock เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา shift lock ออกก่อนเอาวิ่งเร็วออกแบบนี้นะครับผมเปิด shift lock แบบนี้แล้วก็กระโดดมาตรงนี้โอเคค่อยๆไต่ไป ค่อยๆค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบ เสียวตกอ่ะ มองไม่เห็นทางเลยตกหรือยังตกยังยังใช่ไหม ยังใช่ไหมเดี๋ยวมองไม่เห็นอะไรเลยเอ้ยอย่าตกนะโอเค ออกมาได้แล้วจากนั้นก็ค่อยๆกระดึบตามเพื่อนเข้าไปคุณผู้ชมแบบนี้นะครับผม ค่อยๆไต่กำแพงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับโอเคทีนี้ตรงนี้เนี่ย เหมือนโอ้ย เกือบตกคุณผู้ชมฮะเมื่อสักครู่นี้ให้เรากดเดินหน้าค้างไว้เลยนะครับผมและก็จะมุดลงมาในประตูตรงนี้นะครับคุณผู้ชมฮะทีนี้ตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมมันลงไม่ได้นะถ้าลงไปจะตายเหมือนกับเพื่อนเอานะครับผมให้เรากดวิ่งเร็วคืนนะครับแล้วก็เปิด shift lock ครับผมกระโดดไปตรงนู้นคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมโอเคถึงไหมเนี่ยอุ้ยไกลจังหนึ่งสองสามไปเออสวยได้อยู่ครับแล้วก็มาได้ครับแบบนี้ครับผมโอเคขอดูก่อนนะตรงนี้เออไปไงวะเนี่ย โอเคมาเปิด shift lock ไว้กระโดดถอยหลังแล้ว ลื่นนะคุณผู้ชมเรามองมันเหมือนง่ายๆนะครับคุณผู้ชมฮะแต่ถ้าคุณผู้ชมดูจากระดับของปากกาแล้วเนี่ยเขาบอกว่าโคตรยากนะครับนั่นหมายความว่าการกระโดดตรงนี้ก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเลยนะครับคุณผู้ชมมันจะต้องมีเทคนิคนิดนึงโอเคผมว่าเอา shift lock ออกดีไหมคุณผู้ชมว่าไงฮะเดี๋ยวนะ โอเคเฮ้ยเออตายอีกหนึ่งรอบครับผมมารอบนี้ไม่พลาดแน่นอนครับคุณผู้ชมฮะเมื่อสักครู่นี้ผมวอร์มไปสองรอบเลยนะครับผมรอบนี้เอาจริงแล้วนะทุกคนพร้อมไหมโอเคกระโดดไปแบบนี้แล้วก็กระโดดมาแบบนี้ครับผมจากนั้นเอา shift lock ออกแล้วก็เอาวิ่งเร็วออกด้วยนะครับตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะเปิด shift lock อีกครั้งหนึ่งนะครับผมค่อยๆไม่ต้องกระโดดนะครับตรงนี้ทำแบบนี้ครับคุณผู้ชมนี่เป็นไงโอ้โหบอกเลยว่า easy นะครับผมเอา shift lock ออกนะครับคุณผู้ชมฮะเปิดวิ่งเร็วครับแล้วก็เปิด shift lock ใหม่ครั้งหนึ่งแล้วก็กระโดดมาตรงนี้นะครับผมเฮ้ยเกือบตกโอเค เอา shift lock ออกครับผมแล้วก็เอาวิ่งเร็วออกเปิด shift lock อีกครั้งหนึ่งครับผมแล้วก็กระโดดมาตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะโอเคตรงนี้ไต่มาได้เลยนะครับไม่ต้องกระโดดครับตรงนี้ก็กระโดดมาครับผมคุณผู้ชมแล้วก็ถึงแล้วเราก็จะได้เจ้า Find Marker มาครอบครองนะครับคุณผู้ชมฮะ marker ด้ามถัดไปครับคุณผู้ชมฮะให้เรามาที่ทะเลทรายซาฮารานะครับผม ร้อนมากเลยปกติอยู่ประเทศไทยก็เหมือนอยู่ทะเลทรายซาฮาราอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมฮะโอเคมาตรงนี้นะครับผมจากนั้นก็เปิด shift lock มาแบบนี้แล้วก็กระโดดอึ๊บไม่ถึงอ่ะเอ้าเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่ด้ามนี้นะคุณผู้ชมเอลมีขึ้นไปไงวะเนี่ยตกลงมาได้โอเคตกมาได้ก็ขึ้นได้นะครับผมคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมครับมันเป็นเสาล่องหนอยู่นะครับตรงนี้นะครับคุณผู้ชมจากนั้นก็กระโดดไต่ขึ้นไปแบบนี้นะครับผมไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะ warp มาโผล่อีกที่หนึ่งครับคุณผู้ชมฮะแล้วเราก็จะเจอใครเนี่ย marker Sandstorm นะครับผมโอเคครับผมคุณผู้ชมในเมื่อเราหา marker ทั้งสองด้ามที่ถูกอัปเดตเข้ามาครบแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำการสุ่มคอมเมนต์คุณผู้ชมครับแล้วก็ไปหา marker ที่คุณผู้ชมขอกันเข้ามานะครับผมสำหรับคอมเมนต์แรกนะครับสอนหา Combat Marker หน่อยครับใน map ปัจจุบันครับจากทาวเฮลรวมคลิป TikTok นะครับผมผมว่า marker ด้ามนี้หลายคนน่าจะอยากรู้เหมือนกันนะครับผมโอเคงั้นก็ไปกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยครับวิธีการไปนะครับให้เรากดที่เจ้า Combat Marker ก่อนนะครับคุณผู้ชมไหนว่าเดี๋ยวนะ Combat Marker อยู่ไหนนะเจอแล้วนี่ไงเจ้า Combat Marker นะครับผมคุณผู้ชมให้เราทำการกดที่ Combat Marker แบบนี้นะครับผมจากนั้นก็กดที่รูปตรงนี้ครับจะเป็นการ warp ไปโผล่อีก map หนึ่งนั่นเองครับผมเป็น map ที่เขา collab กันกับ map Find the Marker นะครับ map Find the Combat นะครับคุณผู้ชมก็กด yes ไปนะครับ เมื่อเรา warp มาที่ map Find the Combat แล้วนะครับคุณผู้ชมครับวิธีที่เราจะเก็บเจ้า Combat Marker ได้เนี่ยเราจะต้องทำภารกิจนะครับผมภารกิจนั่นก็คือการกดปุ่มทั้งห้าปุ่มนั่นเองครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมตามผมมาได้เลยนะครับผมสำหรับปุ่มแรกเนี่ยมันจะอยู่บริเวณข้างหลังทีวีตรงนี้นะครับผมนะนี่คุณผู้ชมก็ทำการกดไปหนึ่งครั้งนะครับผมนี่มันก็จะเป็นสีขาวแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับแสดงว่าเรากดแล้วนะครับผมทีนี้ตามผมมาได้เลยนะครับปุ่มที่สองครับมันจะอยู่บริเวณทะเลทรายตรงนี้นะครับคุณผู้ชมเราต้องทำการ obby ไปนะฮะ obby มันจะค่อนข้างยากนิดนึงนะแต่ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคครับถ้ารู้เทคนิคนี้โคตรง่ายเลยคุณผู้ชม ตรงนี้ก็ obby ตามทางไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับผมโอเคตรงไป ตรงนี้มันจะมีรูอยู่ครับคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมก็ทำการกระโดดลงรูไปแบบนี้ครับผมเราก็จะมาโผล่อีกที่หนึ่งนะฮะคุณผู้ชมฮะตรงนี้เนี่ยมันจะมีที่ให้เราเกาะแค่นิดเดียวนะครับผมจากตรงนี้ไปถึงตรงนี้นะครับคุณผู้ชมวิธีการก็คือซูมหน้าจอออกแบบนี้นะครับประมาณนี้แล้วก็เปิด shift lock แบบนี้นะครับผมจากนั้นก็กระโดดไต่ไปแบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะโอเคเกาะเอาไว้แบบนี้ซูมหน้าจอออกจากนั้นให้เราทำการกระโดดมาตรงนี้นะครับเปิด shift lock ก็ได้หรือไม่เปิดก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของคุณผู้ชมนะตรงนี้มันไม่ยากครับผมเอ อเราก็กระโดดมาตรงนี้ได้แล้วนะครับผมจากนั้นก็กระโดดมาตรงนี้นะครับผมแล้วก็ทำการกดปุ่มไปหนึ่งครั้งนะครับคุณผู้ชมฮะตรงนี้เห็นไหมสีเหลืองเนี่ยโอเคเดี๋ยวนะทำไมผมกดไม่ได้อ่ะกดไปหนึ่งครั้งปุ๊บนี่มันก็จะเป็นสีขาวแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับแสดงว่าเรากดแล้วครับทีนี้ก็ให้เราวาร์ปกลับนะครับวาร์ปกลับโดยการกดปุ่มตรงนี้ครับผมคุณผู้ชมฮะวาร์ปกลับมาปั๊บแบบนี้นะครับผมจากนั้นไปปุ่มที่สามกันครับปุ่มที่สามนะครับมันจะอยู่บริเวณโรงนาครับข้างในโรงนาเลยคุณผู้ชมตรงนี้นะครับผม เข้ามาข้างในโรงนาแบบนี้นะครับคุณผู้ชมฮะจากนั้นก็มาที่ข้างหลังกองฟางตรงนี้กดไปหนึ่งครั้งครับผมโอเคสามปุ่มแล้วนะครับปุ่มที่สี่นะครับมันจะอยู่ข้างใต้ต้นไม้ครับถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นต้นนี้มั้งชัวร์ค่อนข้างมั่นใจใช่ไหมไหนขอดูสิชัวร์เออกดไปครับผมหนึ่งครั้งครับและปุ่มสุดท้ายครับมันจะอยู่บริเวณทะเลทรายตรงข้างๆ headstone นะครับผมเสานี้เลยคุณผู้ชมเสานี้นะข้าง headstone ตรงนี้นะฮะโอเค มา นี่ปุ่มสุดท้ายกดไปครบห้าปุ่มแล้วนะครับถ้าเราทำถูกนะครับผมมันจะมีประตูวาร์ปขึ้นมานี่ตรงต้นไม้ตรงนี้คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมตอนแรกเนี่ยมันไม่มีออร่านะครับผมตอนนี้มันมีออร่าแล้วโอเคเดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆก็แล้วกันนะจะได้เห็นชัดๆ นี่นะครับผมเราก็เข้าวาร์ปมาเลยนะครับนี่ก็เป็นวิธีการเก็บเจ้า Combat Marker นะครับแค่นี้เราก็ได้มันมาครอบครองแล้วนะครับผมคอมเมนต์ถัดไปครับพี่ครับสอนหา marker ที่อยู่บนหลังคาร้าน pre-order หน่อยครับจากมาดูมากันนะครับผมได้เลยครับผมจัดไปนะครับ marker ที่อยู่บนหลังคาร้าน pre-order เหรออืมถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ยมันน่าจะเป็น marker sunburn นะครับคุณผู้ชมฮะด้ามนี้หรือเปล่า sunburn marker โอเคถ้าเป็นด้ามนี้แล้วล่ะก็ตามผมมาได้เลยครับผมชะไปดูไปดู ฉันจะพาไปดู marker sunburn เป็นไงเสียงไม่ให้แต่ใจรักโอเคให้เรามาตรงนี้นะครับคุณผู้ชมฮะบริเวณข้างโรงงานนะครับผมจากนั้นกระโดดขึ้นตรงนี้แล้วก็เปิด shift lock ครับเราต้องทำการไต่เถาวัลย์ตรงนี้ไประวังตกด้วยนะโดดมาโอเคไปต้นไม้ดีกว่าต้นไม้ดีกว่าเออไม่ชอบไต่ครับผมแล้วก็กระโดดขึ้นมาตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นประตูวาร์ปนะครับผมให้เรามายืนตรงนี้นะครับปุ๊บนี่เราก็จะวาร์ปมาแบบนี้นะครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็เอ่อ ตกเอาใหม่นะครับทุกคนนะฮะโอเคกระโดดปุ๊บลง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 ตรงปากกาเออตรงนี้นะครับผมจังหวะที่คุณผู้ชมตกลงมาเนี่ยเราต้องบังคับทิศทางให้มันลงตรงนี้นะฮะทีนี้เราจะเห็นที่เดินใสๆเห็นไหมมันเป็นบล็อกใสๆนะครับผมให้เราค่อยๆเดินไปแบบนี้นะฮะแต่ไม่ต้องไปสุดนะย้ำนะครับว่าไม่ต้องไปสุดเนี่ยเห็นไหมถ้าสุดมันก็จะมาแบบนี้ไงคุณผู้ชมซึ่งเราไม่ได้เก็บด้ามนี้นะครับเราต้องการจะเก็บเจ้า sunburn นะครับผมเพราะฉะนั้นไม่ต้องเดินมาสุดนะฮะประมาณนี้ประมาณแคทมิงโก้เนี่ยจากนั้นก็ทำการกระโดดครับคุณผู้ชม ให้เราเล็งไปที่หลังคาบ้านตรงนี้นะครับผมให้เรากระโดดนะหนึ่ง สอง สามอึ๊บอ่ะเดี๋ยว <laughs> ขอโทษทีเอาใหม่เอาใหม่เออถอยหลังไปนิดนึงประมาณนี้ประมาณนี้เออประมาณนี้กำลังสวยครับเปิด shift lock มาแบบนี้นะครับจากนั้นก็กระโดดเออเอียงมาฝั่งขวาตรงนี้แล้วก็จะตกลงมานี่นี่ landing ลงแรงไปหน่อย ลงมาลงมาเออสวยงามมันต้อง landing ลงมาแบบนี้สิไม่ใช่แบบเมื่อสักครู่นี้หัวแตกตายกันพอดีนะครับผมจากนั้นเราก็จะได้เจ้า Sunburn Marker นะครับคุณผู้ชมมาโอเคครับผมสำหรับรอบนี้นะครับคอมเมนต์ถัดไปครับพี่ช่วยสอนหา jump scare marker หน่อยค่ะจากมิวมิวนะครับผมนะได้เลยครับผม เจ้า jump scare marker มันจะอยู่บริเวณโซนแคนดี้แลนด์เลยนะครับคุณผู้ชมฮะให้เราทำการ obby ตรงนี้ไปนะครับผมผมจำได้ว่าเจ้า jump scare เนี่ยผมเก็บไปแล้วแต่ลืมอัดคลิปนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะบอกเทคนิคการ obby ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับผมให้เราเปิด shift lock เอาไว้แบบนี้นะครับกระโดดมาตรงนี้แล้วก็กระโดดมาตรงนี้นะครับผมตรงนี้เนี่ยมันสามารถไปได้สองทางครับหนึ่งก็คือกระโดดอ้อมมาเลยครับสองไต่เสาขึ้นไปเพื่อกระโดดมาตรงนี้ตรงนี้แล้วค่อยกระโดดไปนะครับแต่ว่าผมแนะนำให้ใช้ทางที่หนึ่งก็คือการกระโดดอ้อมไปจะเร็วกว่านะครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลานั่นเองนะครับผมตกก็เริ่มใหม่นะครับผมนะโอเคกระโดดมาแบบนี้ครับจากนั้นก็กระโดดมาได้เลยครับคุณผู้ชมฮะตรงนี้คุณผู้ชมเอา shift lock ออกนะครับผมแล้วก็ให้กระโดดขึ้นบริเวณตรงนี้นะครับผมนะโอเคไปฮะอ่าแบบนี้นะครับผมแล้วก็เปิด shift lock ฮะตรงนี้แล้วก็กระโดดขึ้นมาแบบนี้นะครับผมกระโดดมาตรงนี้คุณผู้ชมฮะทีนี้เทคนิคตรงนี้คุณผู้ชมดูดีๆนะครับผมนะให้เราหันหน้าจอแบบนี้ครับผมเอา shift lock ออกนะครับคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมยืนบริเวณประมาณผมนะแล้วก็หันหน้าจอแบบนี้ แล้วก็กดเดินไปข้างหน้ายาวๆเลยนะฮะกดค้างไว้นะครับย้ำนะครับว่ากดค้างไว้พอมันนั่งเก้าอี้แล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็ค่อยหันหน้าจอครับแล้วก็กด spacebar กระโดดหนึ่งครั้งครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูก็แล้วกันนะตรงนี้อ่ะแบบนี้นะฮะหันหน้าจอแบบนี้แล้วก็กดกระโดดหนึ่งครั้งนี่มันจะเป็นการลงมาแบบนี้นะครับผมเห็นไหมเพื่อนเขาค้างกันอยู่เนี่ยเพื่อนก็บอกเฮลเฮล <laughs> คือเพื่อนเขาลงไม่ได้คุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมไม่ได้กดเดินหน้าค้างไว้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันจะลงไม่ได้ครับมันเป็นบั๊กนั่นเองนะครับผมนะโอเคเราก็จะเจอเจ้า jump scare marker แล้วนะครับผมทีนี้ก็ให้กลับหลังหันอีกหนึ่งครั้งครับผมเดินตรงมาตรงนี้ตรงนี้สามารถตกตายได้นะครับมันเป็นจุด save นะครับคุณผู้ชมฮะมันมี marker อยู่อีกหนึ่งอันครับตรงที่เพื่อนเขายืนอยู่ตรงนี้นะครับผมแต่ว่าผมจะไม่กระโดดเพื่อไปเก็บนะเพราะว่าคุณผู้ชมไม่ได้ขอมาแล้วผมก็เก็บไปแล้วนะครับผมนะโอเคครับผมสำหรับเจ้า jump scare marker นะครับคอมเมนต์ถัดมานะครับคุณผู้ชมฮะพี่เขาสอนหา rainbow marker หน่อยได้ไหมคะหนูยังเก็บไม่ได้เลยจากน้องนัททีนะครับคุณผู้ชมฮะโอเคตามผมมาเลยนะครับผมสำหรับเจ้า rainbow marker เนี่ยมันจะอยู่บริเวณหลังภูเขาหลังโรงเรียนนั่นเองคุณผู้ชมยังจำภูเขาหลังโรงเรียนได้อยู่ใช่ไหมตรงนี้เลยนะฮะโอเคให้เราเปิด shift lock แล้วก็ไต่ขึ้นไปแบบนี้จากนั้นก็กระโดดขึ้นมาตรงนี้กระโดด อีกนิดนึง อีกนิดนึง อืมหนักตูดอีกแล้วโอเคตามทางมาเรื่อยๆเลยนะครับแบบนี้นะครับผมไต่ขึ้นไปตรงนี้นะครับคุณผู้ชมฮะกระโดดมา กระโดดมาแบบนี้โอเค จากนั้นก็ตรงมาเรื่อยๆครับผมตรงนี้นะครับ ให้เราทำการ obby ตรงนี้ไปฮึบโดยการเปิด shift lock เอาไว้นะครับแล้วก็กระโดดขึ้นมาตรงนี้ก็กระโดดไต่ขึ้นไปได้เลยนะครับไต่ขึ้นไปยาวๆนะครับเราจะเจอเสาล่องหนตรงนี้ให้เราไต่เสาล่องหนขึ้นไปนะครับคุณผู้ชมฮะอ่าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตามทางไปเรื่อยๆตรงนี้ไม่ต้องกระโดดนะครับเมื่อสักครู่นี้ผมไม่ได้กระโดดนะพอเราขึ้นมาตรงนี้ได้เนี่ยคุณผู้ชมฮะให้เราเปิด shift lock นะครับผมแล้วก็กระโดดขึ้นมาตรงนี้นะฮะ โอเคทีนี้เจ้า marker rainbow เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับเราเห็นมาแล้วแหละแต่ว่าวิธีการที่เราจะลงไปเก็บเนี่ยมันค่อนข้างเสียวนิดนึงนะคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมดูผมดีๆนะเปิด shift lock ครับแบบนี้นะครับแล้วก็กระโดดมาตรงนี้นะฮะโอเคทำไมผมต้องพูดติดอ่างด้วยวะเนี่ย กระโดด <laughs> ไม่เอาไม่ติดอ่างกระโดดมาแบบนี้นะครับผมทีนี้ให้เรากระโดดเกาะเสาล่องหนตรงนี้คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมมันเป็นเสาล่องหนนะตรงนี้เนี่ยโอเคฮึบอึ๊บอ่าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตรงไปยาวๆเราก็จะเจอเจ้า rainbow marker แล้วนะครับผมแค่นี้ก็สามารถเก็บเจ้า rainbow ได้แล้วนะครับคุณผู้ชมฮะคอมเมนต์ถัดไปสอนหาตัว Permanent Marker หน่อยค่ะจากช่องเล่นเกม Roblox นะครับผมโอเคจัดไปครับผมก่อนอื่นกดวาร์ปกลับก่อนนะครับทีนี้ให้เราไปบริเวณโรงงานนะครับผมเข้าไปข้างในโรงงานเลยนะฮะ Permanent Marker นะฮะมันจะอยู่ในโรงงานนะฮะคุณผู้ชมโอเคตรงนี้นะตามทางไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็มาที่ห้อง obby แล้วก็เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายตรงไปสุดซอยเลยครับพี่นี่แบบนี้นะครับผมมาที่ห้องนี้นะฮะเจ้า Permanent Marker เนี่ยมันคือด้ามนี้นั่นเองคุณผู้ชม <laughs> ตอนแรกผมก็ไม่รู้นะพอลองกระโดดขึ้นเหยียบมั่วๆเท่านั้นแหละเอ้าได้เฉยเลยเฮ้ยมันมาเนียนอยู่นี้นะครับคุณผู้ชมฮะนี่ก็คือวิธีการเก็บเจ้า Permanent Marker นะครับคอมเมนต์ถัดมาพี่ช่วยสอนหา Ghost Marker หน่อยค่ะจากน้องออมกับน้องฝนนะครับผมโอเคครับผมสำหรับเจ้า Ghost Marker นะครับก่อนอื่นเลยให้เราไปที่บริเวณหอนาฬิกานะครับคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมกลัวผีหรือเปล่าฮะเพราะว่า marker ด้ามนี้มันเป็นผีนะครับผมผีปากกาด้วยละสิไม่ใช่ผีธรรมดานะปกติเจอแต่ผีผักนะครับผมผีผลไม้ไม่ค่อยเจอโอเคให้เรามาบริเวณตรงนี้นะครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็เข้าไปข้างในหอนาฬิกานะครับผมจากนั้นก็เปิด shift lock ไต่เสาขึ้นไปเลยไต่เสาขึ้นมาแบบนี้นี่เราก็จะเจอเจ้า Ghost Marker แล้วนะครับผมเมื่อสักครู่นี้นะให้คุณผู้ชมทำการกดกระโดดอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนี่นะนี่คือ Ghost Marker นะครับผมแล้วก็กดกระโดดเก็บได้เลยนะครับคอมเมนต์ถัดไปครับผมสนุกมากเลยนะทำคลิปต่อไปนะจากเจอรี่นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับกำลังใจนะครับผมคือมากันเป็นหมู่คณะเลยเหรอเนี่ยโอ้โหมียืนบนเสาซ้ายขวาด้วย <laughs> ยังกับบอดี้การ์ดนะครับโอเคคอมเมนต์ถัดไปนะครับคุณผู้ชมครับพี่ครับสอนหา paper marker หน่อยนะครับจาก Mo and My Family นะครับผมโอเคได้เลยครับผมสำหรับเจ้า paper marker นะครับมันจะอยู่บริเวณภูเขาอีกแล้วนะครับผมภูที่ไม่ใช่ของเราภูเขานั่นเองครับผมมุกอะไรวะเนี่ย ให้คุณผู้ชมเปิด shift lock แล้วก็ไต่ขึ้นมาด้านบนแบบนี้ได้เลยนะครับผมกระโดดขึ้นมาแหมเมื่อสักครู่นี้กระโดดพลิ้วไหวนักสายน้ำอ่าแล้วก็มาตรงนี้นะครับผมนะผมแถมให้อีกด้ามหนึ่งครับมีคุณผู้ชมหลายคนคอมเมนต์กันเข้ามาผมจำได้นะฮะว่าเจ้า bone marker มันอยู่ตรงไหนนี่เลยครับผมเห็นไหมโคตรเนียนนะครับเราเดินผ่านมันประจำทุกวันนะฮะแต่ไม่เคยสังเกตเห็นเลยเพราะว่าสายตาของเราเนี่ยไปโฟกัสตรงอื่นซะส่วนใหญ่นะครับผมนะจึงทำให้เรามองข้ามเจ้า bone marker ไปนะฮะส่วนเจ้า paper marker เนี่ยมันจะอยู่ข้างล่างตรงนี้คุณผู้ชมวิธีการเก็บก็คือเปิด shift lock มาแบบนี้ครับผมจากนั้นก็ทำงานหนึ่ง สอง สามไปฮึบเออสวยน่ารักกุบกีบนี่ครับผมเดี๋ยวจะให้ดูเจ้า paper marker นี่นะเห็นใช่ไหมเพื่อนๆเขาเหยียบกันอยู่นะครับผมนะเหยียบซะแบนเลยไม่ใช่มันแบนอยู่แล้วโอเคครับผมสำหรับเจ้า paper marker นะครับอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมฮะโอเคครับผมสำหรับ Find the Marker ใน part นี้ผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับและก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมที่เข้ามาเล่นกันในคลิปวิดีโอนี้นะครับเอาละครับและก่อนจากกันไปบอกพวกเราหน่อยสิครับว่าปลาอะไรอยู่ในน้ำนะครับผมคำถามนี้ใครตอบถูกเอาใจผมไปเลยนะครับผมเดี๋ยวจะมาเฉลยให้ในคลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบาย